ก็สวัสดียามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ยามบั้งลันคือเก่านะครับผม ไม้กะไม้เก่าเนาะครับเนาะ <coughs> ตีห้าครึ่งครับ แดดสิออกแล้ว ครับบรรยากาศยามเช้า เมื่อวานนี่ก็ใส่ไว้ บ่เบิดนะครับเหลือสองหลัง นี่ครับผม เหลือสองหลังแต่ว่าเงือนเบิดก่อน เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันครับผมสองหลังแรก ซ้ำไม้เก่าครับเป็นมือที่สามเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ามือหนึ่งอยู่ มันสิเป็นจังได <coughs> สิคือบ่ นี่ครับ เอาหลังนี้ก่อนใส่ใกล้ๆกันเลย เอามาลุ้นมายำกันเบิ่ง คือมันว่า ก็คือครับผม ลงหลังนี้ โอ้หลังนี้มีตัวครับผมเดี๋ยวไปเทกันเลย ครับ ไม่ได้เอาขากล่องมามือนะ อืม ตายคอรัว ครับผม โอ้บอกไงเลยครับแต่ตายครับผม นี่ครับ อือ นี่ครับผม หลังต่อไปเลยครับแล้วนะครับเนาะ ไม้เก่าที่กันครับผม นี่ครับ ผมใส่ไปสามหลัง ครับ ทางรถ ไก่ทางคือเก่าครับผมไม้นี่ เรามาลุ้นกันเบิ่งเลยนะครับเด้อ บ่มีครับ สามหลังครับไม้นี่ คือบ่ บ่มีอีกตามเคยครับผม นะหลังสุดท้าย ของไม้นี่ สิคือบ่ สิประมาณได้บ่ โอ้ ประมาณแล้วครับไม้นี่ โอเคครับผมหลังต่อไปครับ ครับผมฮอดแล้วครับ ไม้ที่เด็ดคือเก่านะครับ แต่ละไม้นี่ผมจะใส่อยู่สามมือนะครับเนาะ แต่ละไม้เด้อ ผมจะใส่อยู่วางสามมือครับ โอเคครับผม ไปรุ่นเบิ่งกันเนาะ ให้ผมเห็นนกเป็ดมันบินขึ้นนี่นะครับ มีห้างมันว่า ผมเห็นนกเป็ดบินขึ้นนี่นะครับสองตัว เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน มันมีห้างมันนี่ เดี๋ยวครับผมไปรุ่นเบิ่งก่อน ครับผมไปรุ่นกันเบิ่งเลยครับ ตาเก่าครับผม ผมจะซ้ำอยู่สามมือเนาะแต่ละแต่ละหมาย โอเคครับ มันเบิดแล้วบ่เดี๋ยว ใส่ถุงมืออะไรก็ได้ มีจัดครับ ใส่ไว้สีหลังครับไม้นี่ นะครับ นี่คือบ่คือ บ่คือเห็นสิคือ เดี๋ยว โอ้ มีตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผมเห็นหางแลดๆแล้ว นี่ครับ ตัวหน่อยครับ เอารุ่นเบิ้งครับรุ่นเบิ้ง เป็นไงลองหน่อย โอ้ มีตัวครับผม ลองกูลุงกูลุงดู โอ้ สามมือแล้วเด้อครับเด้อไม้เนี่ย ก็ยังมีตัวคือเก่าครับผม นี่รังสุดท้ายครับ เนี่ย นี่ก็มีโถอีกแล้ว โอ้ สามสี่หลังครับผม ก็ โอ้อยู่สามหลังเนาะครับเนาะ ปลาไหลหน่อยครับผม ไปลุ้นเบิ่งน้ำกันครับผม เอาหลังใหญ่ก่อนเลย หลังใหญ่แต่หักตัวหน่อย ลูกเจี๊ยบครับลูกเจี๊ยบ โอ้ ขากล่องบ่ได้เอามานำ <laughs> นี่ครับผม ลูกเจี๊ยบ โอ้ ตัวน้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกสองหลังนะครับเนาะ หลังนี้คือสิตัวใหญ่อยู่ดอกผมว่า อืม ขอท่าอยู่ครับ เอาอีกหลังหนึงครับผม อ๋อ เย้มันก็ได้อยู่ตัว มันสิบ่ได้มันก็ได้อยู่ตัวครับผม นี่ครับผมสี่แต้มครับ สี่แต้ม แต่ว่าบางร้านยังเหลือนะครับเนาะ โอเคครับผมรุ่นกันครับ ไป รุ่นไม้ในสาใหญ่ครับ สาใหญ่แต่บ่หก บ่หกแต่ว่ามันเป็นสาที่น้ำบ่บกนะครับผม กับป่าอ้อยป่าอ้อยกันจะเป็นสวนยางครับผม นี่ครับ สาบ่หกจังไดคือ คือสาแบบบ่มี บ่มีหญ้านะครับผม แต่มันขอบสามันเป็นหกหก น้ำบ่บกครับผม ผมก็ใส่ไว้ สองหลังข้างกันเลยครับ เพราะว่า มันยางไปบ่ได้เนาะ มันสั้นครับผม นี่ครับผม ใส่ไปสองหลังติดกันเลย เอามาดุนเบิ่งครับผม สิมีตัวบูบูล่ะ ใส่ถิ่มไว้ซื้อ โอ้ มีตัวครับ เอาดุนเบิ่งหลังไง โอ้ยบ่มีครับผมเฝ้าไปรุ่นหลังต่อไป สรุปยอดนะครับเนาะ <laughs> ได้ปลาไหลสี่ตัวครับผม แต่ว่าก็โอ้พอได้อยู่ดอกครับผม สี่ตัว กับบังลั่น สิบ ห้าหลังครับผม เพราะว่าเขามีสิบเจ็ดหลังเนาะ ใส่บเบิดสองหลังครับผมเหลือสิบห้า สิบห้าหลังก็ได้ปลาไหลสี่ตัวนะครับผม ก็ถือว่าโอ้แย่ครับมื้อนี้แย่แย่แย่ แต่กับ พอได้กินอยู่แล้วครับ แต่ประมาณปันไดเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมนะครับเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ หกร้อยกว่านะครับผม ขอบคุณครับผม